สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงรายวันดวงประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นดวงของผู้เกิดตั้งเจ็ดวันเกิด และก็เป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นก็พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆที่อ่านออกมานั้นก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์พลังดวงของท่านในวันนี้ไพ่ใหญ่ขึ้นมาทั้งสามใบนะครับก็บ่งบอกถึงการที่ท่านนั้นมีพลังแห่งความคิดความหาญที่แตกต่างพลังแห่งความสดใสนะครับก็ทำให้ท่านนั้นพบกับเส้นทางดีๆในการที่จะนำมาบริหารจัดการสู่การเติมเต็มสำเร็จสมหวังสมปรารถนาเข้ามาแม้จะมีอะไรก่อนหน้านี้นะครับมีการขาดสมดุลไปบ้างนะครับหย่อนยานในเรื่องการได้รับความนิยมหย่อน ลงไปในเรื่องของชื่อเสียงอะไรก็ตามนะครับก็จะได้รับการเติมเต็มสู่ความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดีแล้วก็สร้างความหาความมั่นคงมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากความสำเร็จนะครับที่จะเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นความเติบโตต่างตำแหน่งประจำก็ตามนะครับหรือในเรื่องของการ ทำธุรกิจอะไรต่างๆที่มีความมั่นคงผลทางด้านเกษตรกรรมนะครับที่เข้ามาเติมเต็มด้วยความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ก็ทำให้ทิศทางการเงินของชาววันอาทิตย์นั้นนะครับก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยความอุดมสมบูรณ์มีใช้มีจ่ายด้วยสภาพคล่องนะครับแม้นบางท่านจะมีสภาวะของการเงินบางอย่างบางส่วนนะครับที่อาจจะมีการรอในการที่จะได้รับเข้ามาก็ตามก็ท่านรอด้วยความแจ่มชื่น สดใสในทิศทางที่ดีนะครับไม่ได้เป็นปัญหาทางการเงินมีการใช้ให้มีใช้มีจ่ายด้วยความอุดมสมบูรณ์ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับคนที่โสดนั้นก็มีโอกาสนะครับที่จะพบรักดีๆเข้ามาสร้างความผูกพันเข้ามาเติมเต็มไม่มีชีวิตชีวาพบกับคนที่ใจดีโอปอมารีเข้าหากันที่จะพัฒนาไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตด้วย กันนะครับส่วนบางคนนั้นถ้าว่าผิดหวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการดูแลกายใจนะครับก็ยังต้องแขวนความโสดใครที่ไม่มีปัญหาอะไรก็ยังที่ยังไม่พบรักนะครับก็ยังต้องแขวนความโสดแต่ก็อยู่อย่างมีความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีพึงพอใจในสภาวะของความเป็นโสดนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ชาววันอาทิตย์นะครับความรักความสัมพันธ์ก็มีความมั่นคงอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีอะไรการตกบกพร่องไปบ้างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ตามก็พร้อมที่จะร่วมมือร่วมแรงมองในเรื่อง มองในมุมที่สดใสเข้าหากันนะครับก็เติมเต็มสิ่งที่การตกบกพร่อง นั้นนะครับ ให้ได้รับการเติมเต็มในทิศทางที่มั่นคงนะครับบางคู่ก็จะมีข่าวดีไกลรอคอยในเรื่องของการที่จะมีบุตรมีทายาทนะครับก็จะได้รับข่าวดีเข้ามากับการตั้งครรภ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ไปใต้สำรับในวันนี้ของชาววันอาทิตย์ The Eye Priestess ครับสถานการณ์ที่ มีพลังดึงดูดในทิศทางที่ดีนะครับที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาให้ไปสู่ความสว่างสดใสในทิศทางที่ดีแล้วก็พลังความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับที่เป็นพลังที่ช่วยขับเคลื่อนสู่การเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องด้วยความมั่นคงนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์ หนึ่งเจ็ดสามหนึ่งสองสองนะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสำเร็จมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นและก็มั่นคงเช่นกันครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับสภาวะต่างๆแม้จะมีเข้ามาจุกจิกในเรื่องของปัญหาก็ตามนะครับแต่ท่านก็สามารถที่จะใช้ความสามารถศักยภาพของท่านนะครับในการบริหารจัดการคลี่คลายแก้ไขอุปสรรคต่างๆนั้นได้อย่างรวดเร็วสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นในความสำเร็จนะครับพลังแห่งความรักความสามัคคีนะครับก็เข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในทิศทางที่ดีก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆนะครับในความสำเร็จนั้นก็ดึงดูดความปองพึงพอใจเข้ามานะครับในเส้นทางการเงินนั้นการเงินของชาววันจันทร์นะครับก็เข้ามาอย่างมั่นคง อุดมสมบูรณ์นะครับใครที่มีคู่รักคู่ครองก็เป็นแรงพลังดึงดูดเส้นทางทางการเงินเข้ามาทั้งสองฝ่ายนะครับหรือเป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนให้กันและกันในทิศทางที่ดีที่จะดึงดูดเข้ามาในทิศทางของการเงินให้อุดมสมบูรณ์นะครับให้มีความสมดุลเป็นที่พึงพอใจในเรื่องรายจ่ายนั้นแม้ท่านจะมีเรื่องรายจ่ายจุกจิกก็ตามนะครับแต่ท่านก็ควบคุมในสภาวะการใช้จ่ายให้อยู่ในสภาวะของความพึงพอใจปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับคนที่โสดนั้นก็มีทั้งโอกาสพบรักก็จะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับที่อาจจะมีเข้ามาที่ได้พบสบตาใครสักคนหนึ่งแล้วก็สร้างความรู้สึกผูกพันดีๆเกิดขึ้นนะครับที่จะพัฒนาความรักต่อไปส่วนมากก็ยังอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดนะครับที่ยัง ตั้งใช้เวลากับการบริหารการงานดูแลหน้าที่อะไรต่างๆหรือแม้แต่ใครที่มีความพึงพอใจใครสักคนหนึ่งก็ตามก็อาจจะเป็นเพียงเก็บความรู้สึกนั้นไว้ในใจของตนเองเท่านั้นนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ได้รับการดูแลให้เป็นที่พึงพอใจกันในทิศทางที่ดีนะครับสบตากันด้วยความอบอุ่นนะครับก็เติมพลังแห่งความรักเข้าหากันแม้จะมีอะไรเข้ามาบ้างในปัญหาความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาพร้อมที่จะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านเป็นคู่รักที่ดีนะครับที่จะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจคลี่คลายอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามายมยมยิ้มยิ้มนั้นนะครับให้มีความปลอดภัยในทิศทางที่ดี ไปใต้สำรับในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับอาไม้เท้าอะไรก็ตามที่ทำให้ชาววันจันทร์นั้นต้องต่อสู้นะครับกับสภาวะของความยุ่งยากท่านจะเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านๆมานั้นนะครับมาใช้แนวทางในการแก้ไขก็สามารถบรรลุเป้าหมายแห่งความสำเร็จปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์ หนึ่งสามหนึ่งสามสองห้านะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นและมั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ไพ่ดีๆไพ่ใหญ่ถึงสองใบขึ้นมานะครับโดยเฉพาะไพ่ที่ดีที่สุดสำหรับอของสำรับนะครับเดอะซันขึ้นมาก็บ่งบอกถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับที่มีเข้ามาสร้างโอกาสดีๆให้กับชาววันอังคารนั้นเดินทางไปสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับ เริ่มต้นอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นโครงการอะไรใหม่ๆหรือที่มีความมั่นคงอยู่แล้วมีการเสริมเพิ่มเติมอะไรใหม่ๆเพื่อเป็นการต่อยอดให้ความรุ่งเรืองเติบโตมากยิ่งขึ้นใครที่อยู่ในสภาวะของการไม่ตอบโจทย์อะไรต่างๆนะครับก็สร้างโอกาสใหม่ๆดีๆเข้ามาให้ท่านก้าวไปสู่ดินแดนของความรุ่งเรืองเฟื่องฟูที่จะได้รับความสำเร็จและก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับก็ทำให้ชาววันอังคารในวันนี้นะครับเส้นทางการเงินของท่านก็มาเติมเต็มด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับด้วยความเป็น The Magician เป็นผู้ที่หาเงินเก่งเรียกเงินเข้ามาเก่งในวันนี้นะครับที่กวักเงินตั้งทางอากาศตั้งทางพื้นดินนะครับเงินมากมายหลากหลายหลายหลายเส้นทางก็มาเติมเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นจากความสำเร็จในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านหรือในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันนี้นะครับที่ทำให้ชาววันอังคารหลายๆท่านมีโอกาสในการที่จะคว้าเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆงามๆหรือไม่ก็จะมีการเดินทางหรือนะครับอาจจะมีคนเดินทางมาพบท่านหรือท่านเดินทางไปพบกับคนที่รักที่เคารพอะไรต่างๆนะครับที่อาจจะเติมเต็มด้วยพลังต่างการเงินต่างทรัพย์สินอะไรเข้ามาได้ด้วยนะครับก็เป็นสู่การเพิ่มเติมทางการเงินให้มีความรุ่งเรืองเฟื่องฟูมากยิ่งขึ้นนะครับในเคลื่อนจ่ายจ่ายนั้น แต่ว่าท่านเป็นคนที่ใช้จ่ายคล่องเช่นกันนะครับท่านก็จะมีการ ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อป้องกันการเงินของท่านให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเป็นการพัฒนาในเส้นทางการเงินให้มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับแม้นใครที่ไม่ปรารถนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ตามคนโสดนะครับก็มีโอกาสที่จะดึงดูดความรักความสัมพันธ์ก็มาง่ายๆเช่นกันนะครับด้วยพลังแห่งความมีเสน่ห์มีออร่านะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสรีระร่างกายในเรื่องของวาจาคำพูดการสื่อสารอะไรต่างๆนะครับที่ดึงดูดนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันเพศตรงข้ามก็ตามนะครับ ที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดความรักความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาไปสู่เส้นทางในอนาคตที่สมหวังสมปรารถนาได้เช่นกันนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการพัฒนาเดินหน้าเติบโตอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องแม้นคู่ใดก็ตามนะครับก่อนหน้านี้มีอะไรที่เป็นปัญหาหันหลังให้กันบ้างอะไรบ้างนะครับก็รู้จักใช้คำพูดคำจารู้จักการสื่อสารที่ดีนะครับที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการพัฒนาไปสู่ความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีและก็เดินทางต่อไปด้วยความมั่นคงบางคู่ก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์เข้ามาในการที่จะมีทายาทนะครับไปใต้สำรับในวันนี้ของชาววันอังคารแปดไม้เท้านะครับการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับไม่หยุดยั้งแผ่รัศมีกว้างขวางออกไปรอบทิศทางนะครับก็ทำให้เส้นทางของการที่จะดึงดูดผลประโยชน์เข้ามา มามากมายสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆดีๆนะครับบางท่านก็จะมีการเตรียมโครงการอะไรนะครับที่จะเริ่มต้นขยับขยายไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นในการสร้างธุรกิจของตัวเองหรือการต่อยอดที่มีความมั่นคงอยู่แล้วนะครับให้กว้างขวางเติบโตมากยิ่งขึ้น เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคาร หนึ่งหนึ่งเก้าแปดแปดนะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและมั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับพลังดวงของท่านนะครับโชคชะตาวาสนานั้นเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับในเส้นทางการงานอาชีพของท่านนะครับที่ไม่ได้หยุดนิ่งในความพัฒนาเติบโตแม้นจะเริ่มต้นไม่ได้มากมายอะไรก็ตามนะครับหรือมีอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามานะครับปัญหาเดิมๆที่วกๆเวียนๆเข้ามาให้ท่านต้องรับมือต้องแก้ไขก็ตามนะครับสถานการณ์ต่างๆก็ได้รับการแก้ไขและก็ป้องกันในทิศทางที่ดีก็ทำให้มีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองเฟื่องฟูที่ไม่หยุดยั้งนะครับในเส้นทางการเงินของชาววันพุธกลางวันในวันนี้นะครับเส้นทางการเงินของท่านก็เข้ามาบางตนก็แม้จะไม่มากมายนะครับแต่ก็มาหลายๆเส้นทางทางการเงินเข้ามาเติมเต็มให้มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับบางท่านในเรื่องเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงนะครับโชคลาภนี้หรือในเรื่องของมรดกทรัพย์สินนะครับที่อาจจะถูกหยิบยื่นเข้ามาบางคนก็จะได้ไม่มากมายไม่อาจจะไม่สมหวังสมปรารถนาที่หวังเอาไว้ก็ได้แต่ว่าก็เข้ามาให้ท่านได้รับนะครับ และก็การใช้จ่ายท่านจะมีการรัดกุมมากยิ่งขึ้นในการใช้จ่ายนะครับที่อาจจะมีการป้องกันกับการใช้จ่ายอะไรที่ทำให้สิ้นเปลืองใช้จ่ายแล้วทำให้บาดเจ็บนะครับต่างการเงินของท่านจึงอาจจะมีการสร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันที่จะใช้จ่ายในต่อไปนี้นะครับเพื่อไม่ให้เสียความรู้สึกกับการใช้จ่ายที่ไม่เกิดผลประโยชน์คุ้มค่าเงินสักเท่าไหร่เพื่อให้มีความมั่นคงต่างการเงินของท่านให้มีการพัฒนาเติบโตในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์นั้นคนโสดก็มีทั้งมีโอกาสนะครับที่จะพบความรักความสัมพันธ์เข้ามาพัฒนาได้ด้วยนะครับบางทีก็มีการเดินทางในวันนี้นะครับไปพบกับใครในที่สาธารณะในที่ชุมชนนะครับที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนบางคนก็ยังต้องโสดต่อไปนะครับซึ่งบางคนก็อาจจะเบื่อนะครับในสภาวะของความรักความสัมพันธ์ในสังคมโลกปัจจุบันนี้นะครับจึงอาจจะขออยู่แบบ โสดโสดแม้จะมีความเสียรู้สึกบ้างในบางโอกาสบางเวลาก็ตามนะครับก็อยู่โสดโสดคงจะดีกว่าก็ยังต้องโสดต่อไปนะครับส่วนใครที่เคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็ อยู่ในช่วงของการดูแลกายใจของตัวเองนะครับให้มีความ ปลอดภัยให้มีความสมดุลในทิศทางที่ดีส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์จะได้รับการพัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับคู่ที่ไม่คู่ที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ได้รับการเติมเต็มให้เติบโตอย่างต่อเนื่องส่วนคู่ที่ อาจจะมีการปล่อยปละละเลยบ้างในเรื่องของการ ให้มีอาการเหงาเหงาหงอยหงอยอะไรนะครับก็จะมีการ สร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันในความรักความสัมพันธ์ด้วยการเติมเต็มสิ่งที่ดีๆนะครับที่จะให้มีชีวิตชีวาให้ออกจากสภาวะของความเงาหงอยอะไรต่างๆนะครับที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นั้นพัฒนาเดินหน้าเติบโตต่อไปในทิศทางที่มั่นคงนะครับไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับเจ็ดไม้เท้าการทุ่มเทด้วยการไม่ยอมแพ้ไม่หวั่นไหวต่อสถานการณ์ใดๆนะครับแม้จะสู้ลำพังก็ตามก็ทุ่มเทด้วยความบากบั่นด้วยความขยันด้วยความเพียรนะครับก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆของชาววันพุธกลางวันเข้ามาเติมเต็มสมหวังสมปรารถนาอย่างมีคุณค่าในทิศทางที่ดีนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันหนึ่งศูนย์สี่เก้าเจ็ดนะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ไพ่ใหญ่ขึ้นมาขนาบข้างถึงสอง ข้างนะครับ The Emperor และก็ Wheel of Fortune นะครับก็บ่งบอกถึงความมั่นคงนะครับในเส้นทางการงานธุรกิจในตำแหน่งประจำอะไรก็ตามนะครับแล้วก็มีโอกาสพัฒนา เติบโตในทิศทางที่รุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นกับการมีโอกาสอะไรใหม่ๆดีๆเข้ามาบางท่านก็มีโครงการใหม่ๆใหญ่ๆสำคัญนะครับที่ท่านได้มีโอกาสมาดำเนินการอาจจะเป็นโครงการในต่างประเทศได้ด้วยนะครับสำหรับบางท่านที่จะมีผลประโยชน์เข้ามามากมายนะครับในความสำเร็จในความอุดมสมบูรณ์ที่จะสร้างเส้นทางการเงินของท่านให้มีความเติบโตมั่นคงนะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาววันพุธกลางคืนในวันนี้นะครับการเงินก็เข้ามาใครที่ไม่มีรายได้รายรับมาก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสเริ่มต้นในการที่จะสร้างรายได้รายรับมีงานทำมีอาชีพนะครับแล้วก็ความมั่นคงนั้นก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องในการที่จะดึงดูดเส้นทางการเงินเส้นทางใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มนะครับเงินตราต่างประเทศที่ถูกดึงดูดเข้ามานะครับแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงดวงในวันนี้นะครับบางคนก็มีโอกาสคว้าแจ็คพอตในต่างประเทศได้ด้วยนะครับที่อาจจะมีเข้ามาแล้วก็เส้นทางของการเสี่ยงดวงที่มีเข้ามากับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆหรือบางท่านนะครับเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินนะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับยื่นโอกาสมอบมาให้นะครับให้ท่านได้รับเข้ามาเติมเต็มในเส้นทางการเงินต่างทรัพย์สินนะครับให้มีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับก็มีโอกาสที่จะพบความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ของคนโสดหลายๆท่านนะครับที่มีโอกาส สร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นนะครับที่มีการเดินทางนะครับบางทีก็ไปต่างประเทศหรือจะต่างชาติเดินทางมาพบมาเจอหรือไปพบกันในที่สาธารณะที่ที่ชุมชนที่จะสร้างความรักความสัมพันธ์เริ่มต้นอย่างมีคุณค่าแล้วก็พัฒนาไปสู่ความรักความสัมพันธ์ที่สู่ใช้ชีวิตคู่แต่งงานกันอะไรในอนาคตนะครับก็จะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นส่วนใครที่ไม่มีโอกาสความรักความสัมพันธ์ เกิดขึ้นนะครับก็ยังต้องโสดต่อไปอาจจะด้วยเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจนะครับในเรื่องของการที่จะมีความรักความสัมพันธ์ก็ไม่ค่อย กระตือรือร้นสักเท่าไหร่ก็อยู่แบบโสดๆต่อไปนั่นเองนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับให้มีความมั่นคงรักแบบผู้หลักผู้ใหญ่ที่รู้ความนะครับก็มีการเติมเต็มอะไรที่เป็นของขวัญของกำนันที่ดีๆมีคุณค่าซึ่งกันและกันก็มาเติมเต็มส่วนคู่ใดนะครับถ้าว่ามีความรักความสัมพันธ์ล้มลุกคลุกคลานบ้างอะไรก็ตามนะครับก็มีการเติมเต็มสิ่งที่มีคุณค่าเข้าหากันนะครับ ให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่มีคุณค่าอย่างปลอดภัยนะครับ ภายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนแปดไม้เท้านะครับการพัฒนาเติบโตขยายความรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องไปรอบทิศทางนะครับแล้วก็มีโอกาสอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กับชาววันพุธกลางคืนในวันนี้นะครับที่จะเข้ามาสร้างความเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าคนที่ว่างงานอยู่นะครับไม่มีงานทำไม่มีอาชีพก็มีโอกาสนะครับได้มีงานมีอาชีพเข้ามาให้ท่านแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้เข้ามาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับหรือบางคนก็มีการต่อยอดที่เกิดขึ้นแบบ ที่ เรียกว่าเหมือนปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับที่จะทำให้ท่านขยายตัว ที่บางทีก็ไม่ได้วางแผนมาก่อนนะครับก็สู่ความรุ่งเรืองในทิศทางที่ดี เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืน สี่ หนึ่ง หนึ่งศูนย์แปด นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ไพ่ใหญ่เดอะสตาร์ขึ้นมานะครับก็บ่งบอกถึงการสำเร็จที่ได้รับการเติมเต็มในทิศทางที่ดีนะครับที่สร้างความมั่นคงรุ่งเรืองเฟื่องฟูได้รับการสนับสนุนได้รับการส่งเสริมมีชื่อเสียงเกียรติยศนะครับได้รับความนิยมชมชอบในทิศทางที่ดีก็ทำให้ชาววันพฤหัสบดีนะครับมีงานเยอะที่ต้องตะลุยต้องจัดการนะครับแม้จะจะมีออเดอร์มากมายอยู่แล้วก็ตามก็มีออเดอร์ใหม่ๆนะครับหรือลูกค้าใหม่ๆเข้ามาเสริมเพิ่มเติมให้มีความมั่นคงรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะครับจึงอาจจะทำให้ชาววันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับก็ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยพอสมควรนะครับที่จะต้องตะลุยกับงานเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ให้ทันกับกาลเวลาให้ทันกับการผลิตนะครับให้ทันกับตามออเดอร์ของลูกค้าอะไรต่างๆนะครับจึงอาจจะต้องมีการเหน็ดเหนื่อยสักนิดหนึ่งนะครับแต่ก็เป็นโอกาสที่ดีๆนะครับที่เข้ามาเติมเต็มสร้างความรุ่งเรืองเฟื่องฟูก็ส่งให้การเงินของชาววันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับการเงินที่เข้ามา จากงานเยอะนะครับทำให้มาเติมเต็มความสมดุลเส้นทางการเงิน ด้วยความมั่นคงนะครับแล้วก็มีเส้นทางใหม่ๆทางการเงินอย่างคนที่ว่างงานก็มีโอกาสถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆให้ท่านได้มีงานมีอาชีพในการที่จะตะลุยสร้างรายได้รายรับทางการเงินเข้ามานะครับหรือบางคนในวันนี้นะครับมีโอกาสถูกหยิบยื่นโอกาสมาด้วยมิตรไมตรีด้วยเมตตาอบอ้อมอารีนะครับด้วยความมีเสน่ห์อาจจะมีใครยื่นโอกาสดีๆทางการเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับหรืออาจจะเป็นบ้านที่ดินหรืออาจจะเป็นรถหรืออาจจะเป็นสิ่งของที่มีมูลค่ามากมายนะครับก็มาเติมเต็ม ให้ได้รับสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดีได้ด้วยนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ของชาววันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับคนโสดก็มีทั้งยังต้องโสดต่อไปเช่นกันแม้นคนที่เพิ่งผิดหวังความรักความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้ก็ตามนะครับก็อยู่แบบโสดๆเพื่อดูแลกายใจของตัวเองให้มีความสมดุลนะครับหรือบางคนก็มีภาระหน้าที่การงานมากมายมีภาระรับผิดชอบในการดำเนินชีวิตนะครับก็ยังไม่ โอมีโอกาสในการที่จะสอดแสวงหาความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับส่วนใครที่ถูกหยิบยื่นโอกาสที่ดีความรักความผูกพันเข้ามานะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นรักดีๆนะครับที่จะพัฒนาในความรักความสัมพันธ์ให้เติบโตไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่ต่อไปได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์แม้จะมีหน้าที่การงานภารกิจมากมายก็ตามนะครับ ก็พร้อมที่จะเติมเต็มในความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความสมดุลในทิศทางที่ดีนะครับเติมความรู้สึกแห่งความรักความอบอุ่นที่ชื่นอกชื่นใจนะครับอะไรที่ใหม่ๆที่มีชีวิตชีวาในความรักความสัมพันธ์ก็เติมเต็มให้มีพลังแห่งความ คลายหายเหนื่อยนะครับที่ดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงเติบโตต่อไปในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับไพ่ใต้สำรับในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีสีไม้เท้านะครับความเป็นเสถียรความมั่นคงความสุขความอบอุ่นนะครับที่มีอย่างมั่นคงอย่างถาวรก็ทำให้ได้รับโอกาสดีๆแม้จะมีสภาวะอะไรก็ตามนะครับของชาววันพฤหัสบดีที่ยังคลุมเครือยังไม่ชัดเจนหรือเป็นตัวที่ทำให้ไม่สู่การเดินหน้าเติบโตเท่าที่ควรก็มีการเจาะลึกนะครับในการที่จะใส่ใจหาความกระจ่างชัดและก็พัฒนานะครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนให้เดินหน้าเติบโตอย่างรวดเร็วและไปสู่ความรุ่งเรืองสมหวังสมปรารถนานะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและมั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับก็ไพ่แปลกนะครับ Queen of Swords นะครับราชินีถือดาบพยายามจะ ออกมาให้เห็นในตอน สับไพ่กรีดไพ่นะครับ และก็สามารถยังเลือกออกมาได้ด้วยนะครับก็บ่งบอกถึงสภาวะของการที่จะวันศุกร์ในวันนี้นะครับไม่ว่าท่านจะเจอสภาวะอะไรก็ตามนะครับแต่ไม่ท่านมีความคิดกังวลไม่แน่ใจหรือมีสภาวะของความน้อยๆอะไรต่างๆนะครับท่านก็สามารถที่จะปรับสมดุลผ่อนคลายยืดหยุ่นได้ในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยนะครับไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเข้ามาให้กับชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับโดยศักยภาพของท่านนะครับกับการที่พร้อมที่จะฟังความคิดเห็นของผู้อื่นแล้วก็ผนวกกับความเชื่อมั่นความสามารถของตัวเองนะครับเพื่อที่จะคลี่คลายในสถานการณ์ต่างๆให้มีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีแล้วก็ไปสู่พุ่งเป้าของความเจริญเติบโตสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่พึงประสงค์ต่อไปนะครับ ในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับของชาววันศุกร์การเงินของท่านก็เข้ามา ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นได้รับความสมหวังผ่อนคลายแม้ท่านจะมีสภาวะของความกังวลในการที่จะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ตามนะครับที่อาจจะมีอาจจะถึง ใกล้ๆจะถึงกับสถานการณ์ของการชำระอะไรต่างๆแล้วก็ทำให้ท่านกังวลในสถานการณ์นั้นนะครับก็จะวันศุกร์ก็ไม่ควรที่จะกังวลในสภาวะนั้นนะครับก็สร้างจิตใจแจ่มใสเบิกบานให้เกิดขึ้นนะครับทุกอย่างนั้นจะเป็นไปตามการลองกองธรรมตามระเบียบแบบแผนในทิศทางที่ปลอดภัยเมื่อถึงเวลาแม้ท่านจะมองดูว่าไม่ปลอดภัยก็ตามนะครับก็จะจุกหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้ท่านได้รับได้สมหวังสมปรารถนานะครับเพราะฉะนั้นก็สร้างความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะครับท่านก็จะมีแรงพลังดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาไม่ต้องกังวลอย่างเมื่อยังไม่ถึงเวลาในสถานการณ์ที่ท่านกังวลอยู่นะครับก็สร้างพลังแห่งความสดชื่นแจ่มใสเข้ามานะครับแล้วก็จะดึงดูดถึงสิ่งดีๆเข้ามาเมื่อถึงเวลานั้นนะครับจะได้รับการผ่อนคลายผ่อนปลนได้รับการแก้ไขไปในทิศทางที่ดีที่ถูกต้องนะครับ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้จากวันศุกร์นะครับคนที่โสดนั้นก็มีในสถานการณ์ของความเป็นโสดเช่นกันนะครับโดยส่วนมากก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดตั้งตั้งกาตั้งกำแพงเอาไว้พอสมควรนะครับแล้วก็เลือกพอสมควรไม่ปล่อยเส้นทางความรักเข้ามา ผูกความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับหรือบางคน อาจจะมีสภาวะของความคิดในเรื่องของความรักแม้จะมีความพึงพอใจใครอยู่สักคนหนึ่งก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ได้ประสานความรักความสัมพันธ์อะไรให้เกิดขึ้นนะครับก็เพียงแต่เก็บมาคิดในความรู้สึกของตัวเองอยู่หรือบางคนนะครับก็มีสภาวะของความเบื่อนะครับในความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนี้นะครับก็อยู่แบบโสดๆแม้จะรู้สึกเหงาหงอยว้าเหวไม่มีความรักความสัมพันธ์ก็ตามแต่ก็ดีกว่าที่จะหาความรักเข้ามาให้ปวดหัวนะครับ ก็ทำให้ยังต้องโสดต่อไปส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับแม้จะมีอะไรเข้ามาทำให้เสียความรู้สึกบ้างทำให้คิดมากบ้างก็ตามนะครับแต่ก็พร้อมที่จะฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับที่จะปรับสมดุลสภาวะความสัมพันธ์นั้นให้มีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็สร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นนะครับความรักความสัมพันธ์ได้รับการคลี่คลายปัญหาต่างๆเป็นที่พึงพอใจนะครับแล้วก็ไพ่บอกนะครับราชินีถือดาบขอไปครับราชินีถือถ้วยนะครับสภาวะของความพึงพอใจในทิศทางที่ดีให้กับชาววันศุกร์ในวันนี้นะที่จะเกิดขึ้นกับความสมหวังสมปรารถนาแม้จะมีความวิตกกังวลอะไรก็ตามนะครับก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาเซอร์ไพรส์ให้กับชาววันศุกร์สร้างความพึงพอใจสร้างความเบิกบานเบิกบานให้เกิดขึ้นได้ในทิศทางที่ดีนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์หนึ่งสามเก้าสี่หนึ่งสามนะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ครับอ่านรวมๆนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์การงานธุรกิจนะครับการเงินความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับก็ทำให้ชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับมีพลังแห่งความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับในทิศทางที่ดีกับการได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับก็มีการพัฒนามีการเจาะลึกในสภาวะอะไรที่เป็นปัญหาก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยก็ไม่มองข้ามในสถานการณ์ต่างๆนะครับก็พร้อมที่จะใส่ใจแล้วก็ทุ่มเทนะครับก็ทำให้สถานการณ์การงานนะครับก็มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องมีการพัฒนาคุณภาพประสิทธิภาพเติบโตการเงินก็เข้ามาด้วยความแข็งแรงอุดมสมบูรณ์มีผลทางรายได้รายรับที่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับการใช้จ่ายกันก็จะมีความรัดกุมปลอดภัยในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นแม้ท่านจะเป็นผู้ที่ใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังอะไรก็ตามนะครับแต่ท่านก็จะมีการใส่ใจในรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะ สร้างความมั่นคงทางการเงินของท่านให้เหลือเก็บเหลือใช้ด้วยความแข็งแรงปลอดภัยในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นในเส้นทางความรักความสัมพันธ์นะครับ คนที่โสดนะครับก็ยังอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดนะครับก็พึงพอใจในสภาวะของความเป็นโสดในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะไม่มีความรักความสัมพันธ์เข้ามาก็ตามนะครับก็มี ความสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับที่พร้อมจะผจญภัยไปด้วยความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานเอาเวลาไปกับการบริหารการงานการธุรกิจสร้างเงินสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ก็มีพลังแห่งความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานเข้าหากันนะครับก็ทำให้ได้รับการดูแลด้วยความใส่ใจออมชอมอ่อนน้อมซึ่งกันและกันนะครับก็ทำให้ได้รับการปลนปลนไม่ว่าอะไรจะเข้ามาก็ตามนะครับก็มองถึงคุณค่าแห่งความรักความผูกพันที่มั่นคง อย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ ไปใต้สำรับในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับ The Tower นะครับไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับจะเข้ามาให้กับชาววันเสาร์ต้องพบจ้องเจอแม้จะไม่ได้คาดคิดมาก่อนไม่ได้อยู่ในแผนความคิดมาก่อนก่อนหน้านี้ก็ตามนะครับท่านก็สามารถที่จะรับมือได้ในทางที่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าท่านมีพลังแห่งความแจ่มชื่นแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับ ก็ทำให้ท่านสามารถที่จะ ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆที่มีเข้ามาในทางลบๆก็ตามนะครับท่านจะฟันด้วยดาบเดียวนะครับแล้วก็ให้ไปสู่ความปลอดภัยแล้วก็เจริญเติบโตงอกงามที่ พึงประสงค์ที่ต้องการนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์ แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง หก นะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ